ยังจำกันได้ไหม
ไปปีนขึ้นไปอีกสิมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยอย่าเล่นสิมันหนักนะ
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ
กินสับปะรดอยู่มั้ง
โอ้โหแล้วไปปีนต้นไม้งี้เนี่ยมันค้ำหัวเจ้าพ่อรู้เปล่าลงมาเลย เฮ้ยโอ้โหนี่โยนไม้ใส่เลยเหรอ เด็กพวกนี้มาเลยมาเลยมาเลยมาให้ตีเลยนี่มา นี่ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ใครปีนต้นไม้ โอ้ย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  มันคุ้นๆวะ โอ้ย นี่ ใครปีนต้นไม้ ฮะ ไอ้เปียก ทำไมแกไม่โตขึ้นเลยวะ
นี่แกถือดียังไงมาล้อชื่อพ่อฉันเนี่ย
ชื่อพ่อ
โอ้โห ไอ้เปิดไอ้สังเวชเนี่ยพ่อบอกไปร้อยรอบแล้วใช่ไหมว่าห้ามมาเล่นศาลเจ้าพ่อเนี่ยไอ้งามโอ้ยไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเฮ้ย
พ่อครับไอ้หน้าจืดเนี่ยมันมาล้อชื่อพ่อครับ
ฮะไอ้ยะมีคนกล้าล้อชื่อพ่อว่างั้น
ใช่ครับ
ใช่ สงสัยร่างกายเรียกร้องความเจ็บปวดไอ้นี่มีเรื่องกันนักเลงคุมซอยอย่างพี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอ้น้องรู้จักพี่ไหมเปียกเปียกบอกแปดนักเลงคุมซอยน้องรู้จักเปล่า
เปียกเหรอ เอ้าเฮ้ยเปียกเปียก
โอ้ งานเข้า
เป็นไรเปียก
โอ้โหขาบ้านี่มีเรื่องทีไรเกลียดกันวิ่งทุกทีเลยเอา
เปียกขา
ไปแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้ว ลืม พี่ครับขอโทษนะครับผมลืมลูกครับ
เปียกไปเลยเปียกเปียก
เอาหอยปุ๊บโอ้โหไอ้นี่ไปกินอะไรมาเนี่ยเอาซะตัวใหญ่เลยแบกไม่ไหวไปวิ่ง
เปียก เปียก ท่านครับทำไมคนเห็นผมต้องตกใจหนีด้วยนะครับแล้วทำไมเปียกเจอผมต้องทำหน้าทำตาแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะท่านยายไปไหนแล้วผมไปไหนแล้วทำไมบ้านผมถึงโทรมขนาดนั้นทำไมบ้านผมไม่มีคนอยู่ทำไม
หยุด ไอ้ถามเขาเป็นชุดอย่างเงี้ย ไอ้คิดว่าเขาจะตอบเองได้ไหม
ท่านน่ะอะไรอะไรก็บอกไม่ได้แล้วผมจะรู้อะไรบ้างล่ะครับ
ข้าบอกเองไม่ได้ แต่ข้ามีวิธี
ไหนล่ะครับวิธีของท่าน
โอ้โห
อะไรอะครับ รับสมัครครูสอนร้องเพลง ท่านจะให้ผมไปหาคำตอบที่นี่ใช่ไหมครับ
นี่เองพูดเองนะ เขาไม่ได้บอกอะไร
คุณนุคะ
ออกไป
ค่ะ
นี่คุณเป็นอะไรของคุณนะคะคุณนุ
เธอไปพูดเรื่องร้องเพลงกับคุณหญิงกับคุณสุทธิแบบนั้นทำไม
ไหม
ก็คุณหญิงกับท่านเขาถามไหม คุณจะให้ไหมทำยังไงคะ
เธอรู้ไหมว่าฉันจะต้องเสียงานเสียการแค่ไหนถ้าหากว่าจะต้องไปดูไอ้โชว์ไร้สาระนั่นน่ะ
ไม่ขอโทษค่ะคุณพ่อ แต่ถ้า คุณพ่อไม่ว่างไปดู คุณพ่อก็ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ
ฉันจะไม่ไปได้ยังไงอ่ะในเมื่อฉันรับปากเขาไว้แล้วอ่ะ นี่ เธอจำเอาไว้เลยนะว่าต่อไปถ้าหากว่าอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อย่าพูดมากจนทำให้ฉันเดือดร้อนแบบนี้อีกเข้าใจไหม
กลับมากันแล้วเหรอคะ
อาหารกลางวันเป็นไงบ้างคะคุณนุ ท่าทางของคาวเนี่ยมันคงจะไม่อร่อย ออกไปทานของหวานกันดีกว่านะคะ อ้าว ยายไหม นี่ ทำให้คุณพ่ออารมณ์เสียจนโดนดุอีกแล้วใช่ไหม เมื่อไหร่จะเข้าใจสักทีฮะว่าคุณพ่อได้ทำงานเหนื่อยเลิกหาเรื่องกวนใจคุณพ่อสักทีได้ไหม
พอได้แล้ววิภาวัน ไหม ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ถ้าคุณโกรธคุณเกลียดก็มาลงที่ฉันอย่าไปลงที่ลูก คุณรู้ไหมว่าไหมรักคุณมากแค่ไหนอ่ะ
ผมไม่เคยขอร้องให้มันมารักผมนะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณนุ
มากไปยังไงพิมพ์
อย่าใจร้ายกับไหมมากนักเลยนะคะฉันขอร้อง
คุณจะเอายังไงกับผมอีก ที่ผมทำหน้าที่พ่อมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็นับว่าบุญแค่ไหนล่ะ วิ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
เรียนพิมพ์เหรอเนี่ย
สวัสดีครับ ติดต่ออะไรเหรอครับ อ๋อ มาสมัครเป็นครูสอนร้องเพลงเหรอครับ งั้นติดต่อครูต่อเชิญด้านนี้เลยนะครับ ห้องสุดท้าย
ครูต่อ
ครับครูต่อ คุณรู้จักครูต่อเหรอครับ ครูต่อพงษ์เมธาศักดิ์ เมื่อวานในเพิ่งลงหนังสือพิมพ์ เขาชนะเลิศการเต้นระดับประเทศเลยนะครับ
ต่อพงษ์เมธาศักดิ์ได้รับรางวัลชนะเลิศการเต้นระดับประเทศเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้
แล้วเธอก็กลับมาแล้วเธอก็กลับมา กลับมาหามาเจอกันดังเก่าแล้วเธอก็กลับมาแล้วเธอก็กลับมา กลับมาหาเพื่อรักกันเหมือนเดิม ดีใจเหลือเกิน เรามาเป็นเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่ง ดีใจซะจน ไม่อยากจะสนใจ ความเป็นไปรอบๆตัว
ไม่ขึ้นต่อ
ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูก บอกอะไรก็ไม่ทัน เมื่อมาเจอกันอย่างนั้นฉันได้แต่จ้องมองเธอ All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart to you is love you. แล้วเธอก็กลับมาแล้วเธอก็กลับมา
เดี๋ยว หยุดก่อน ไอ้ท่าเมื่อกี้เนี่ย ปลางอยู่ตรงนี้ถูกแล้วเสร็จแล้วทุกคนจะต้องใช้ท่านี้เพื่อที่จะเปลี่ยนตำแหน่งกัน พอเปลี่ยนตำแหน่งเสร็จให้หมุนแล้วก็มา เดี๋ยวทุกคนซ้อมไปก่อนนะ